ใครสนใจรถตู้หน่วยงานนะคะ มีทั้งหน้าสั้นหน้ายาวจอดอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งนะคะ มาที่เพชรยนต์ได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นหน้าสั้นเกียร์ธรรมดาคันนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากได้รถใช้งานราคาประหยัดแนะนำคันนี้เลยจะเลขทะเบียน เก้าศูนย์ห้าศูนย์ นี่เลยนะคะ แล้วก็อีกคันหนึ่งจะเป็น Toyota Commuter สามจุดศูนย์ นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หลายๆคันนะคะ น่าสนใจมากๆนะคะ อย่างหน้ายาวนะ คันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่งหลังคา วี ไอ พี เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นรถที่น่าใช้งานอีกคันหนึ่งเลย และคันนี้นำเสนอเลยนะคะ เลขไมล์ สามหมื่นแปดพัน นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่งหลังคา วี ไอ พี ได้เป็นเบาะหนังใหญ่เรียบร้อยแล้วด้วย พร้อมรับงานเลยนะคะ ท่านไหนสนใจปรึกษากันได้นะคะ มาดูรถตัวจริงนะคะ มาทดลองขับมาดูห้องเครื่องยนต์กันได้ มีวารันตีให้หลังการขายทุกคันแน่นอนนะคะ